สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ อ่านำเสนอนะครับได้ยินไหมอ่าได้ยินเนาะ นำเสนอ อ่า หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ ยี่สิบสี่นะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา ตีสี่ห้านาทีนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆเฮงๆนะ แนวทางก็จะมาวาง เลขให้ท่านผู้ชม ได้ลุ้นๆกันนะครับ อืมตามนี้นะครับเดี๋ยว จะทำจัดระเบียบใหม่กัน ไม่มันอยู่ไกล อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ครับตามนี้นะครับอืม ครับขอขอขอบพระคุณนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างนะครับอืม ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีฮะ อย่าลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่า วันนี้ ดาวโจนส์เช้านะครับหนึ่งสองสามนะครับเลขต่ำนะ เลขต่ำนะครับหนึ่งสองสาม เน้นที่สองกับสามตัวรองคือหนึ่งนะ สองอะไรสองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสองนะครับส่วนสามสามห้าห้าสามสามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสาม แปดสามสามเก้าเก้าสามนะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งนะ หนึ่ง หนึ่งคือตัวรองนะครับ คือตัวรองนะ ส่วนตัวเน้นก็ขอเลือกที่สอง กับสามนะครับ จะลูดก็ได้วิ่งก็ได้นะครับ อืม ครับตามนี้นะครับ ครับ อืมเรามาดูกันที่ขานี้ อ่าตัวไหนน่าชมมั่ง เด่น สองกับสามนะครับตัวรองคือหนึ่งนะอ่าครับ เน้นทางไหนเน้นทางท้ายนะเน้นทางนี้นะครับ เน้นทางนี้นะ เน้นทางนี้นะครับอืม ครับ ส่วนอ่า ส่วน เด่นสุดก็ตามนี้นะครับวิ่งลูดนะ ดาวโจนส์เช้านะครับก็มีตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอาทุกตัวนะไปเลือกดูนะครับอืม เช้าเช้ามาก็ขอให้โชคดีดวงดีนะครับได้เฮได้กรีดกันนะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณครับสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ